สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame นะครับ สถานีของคนรักเกมครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Road Puzzle กันนะครับ ไปเริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยนะครับ เป็นเกมปริศนาต่อถนนนั่นเองนะครับลากไปก่อนเลยปั๊บต่อถนนให้เชื่อมกันให้ได้นะครับผมไปครับเรียบร้อยบอกว่าทุกๆ 10 เลเวลจะมีการสะสมรูปภาพวาดพิเศษนะครับ เพื่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับผมไปที่ด่าน 2 กันต่อนะครับ ลากตรงนี้เข้าไปครับผิดแล้วผิดแล้วใช่ไหมสามารถใช้ไอเทมพิเศษเพื่อขุดถนนทิ้งได้แล้วก็ต่อได้ใหม่นะครับผมเข้าไปแบบนี้นะครับ เรียบร้อยสุดยอดนะฮะไปกันต่อครับไปต่อกันเลยต่อด่านที่ 3 กันต่อตอนนี้ไปไม่ได้ต้องอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับต่อไม่ได้อีก ต่อไม่ได้อีกเอาไงครับแบบนี้ครับถูกต้องเรียบร้อยครับ complete ไปครับเจอโฆษณาปิดไปปิดไปครับไปด่านต่อไปครับด่านต่อไปปึ๊บต่อไปเรื่อยปึ๊บได้ไหมได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มายังไม่มาอีกมายังมาแล้วครับโอ้สุดยอดกว่าจะมาก็เต็มช่องพอดีนะครับผมด่านต่อไปมาแล้วครับปั๊บเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาไหมมาไหมถึงยังยังไม่มา มายัง มายัง มาแล้วครับสุดยอด ต่อถนนได้สำเร็จแล้วครับโฆษณาครับปิดไป ไปครับด่านต่อไปมาแล้วไป โค้งมา ยังไงต่อ นี่ครับ เรียบร้อย สุดยอด เกมชื่อว่า Road Puzzle นะครับ สามารถหาโหลดได้ใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับผมตากันต่อ มาเริ่มกันต่อปั๊บมาต่อกัน ต่อถนนกันต่อนะครับผมปั๊บรอถนนมาครับ ถูกไหมถูกไหมไม่ถูกครับ ผิดไปวางที่อื่นวางนี่ครับปั๊บถนนมาแล้ว เรียบร้อยครับ สุดยอดสำเร็จโฆษณาปิดไปไปกันต่อครับ ไปกันต่อก่อนอื่นเราไปสร้างถนนต่อ อุ้ยผิดผิดผิดทำไงผิดลบทิ้งสิครับไปมานี่ครับ โค้งลงมาโค้งลงมา ต่อถนนลงมา ต่อถนนลงมาแล้วก็ต่อทางเชื่อมครับ สุดยอดเรียบร้อยครับไปกันต่อไปกันต่อปั๊บต่อถนนได้ไหมต่ออย่างนี้เรียบร้อยสุดยอด แค่นี้ก็ผ่านแล้วครับ สุดยอดมากไปไงด่านที่ 10 นะครับ เราสามารถสะสมรูปภาพวาด architecture นะครับก็คือจะสร้างแลนด์มาร์คตึกแลนด์มาร์คได้นะครับเราไปเลือกกันดีกว่าปั๊บไปผ่านถนนแล้วโอเคผ่านถนนแล้วไปไงต่อไปไงต่อครับต่อไปปึ๊บต่ออย่างนี้ <coughs> ต้องไปต่อครับ ต้องต่อให้ได้ครับ ต้องต่อให้ได้ ต่ออย่างนี้ไหม ต่ออย่างนี้ไหม ต่อไป ไม่ได้ไม่ได้ต้องต่อ ให้ได้ต้องต่อถนนลงมาอย่างนี้ครับต้องต่อถนนลงมาแต่มันไม่ลงมาสิ ยังไงยังไง รอแล้วกันรอ ตรงนี้ครับ ป๊าบมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว แบบนี้ท่านี้ผิดเลยนะครับ ต่อไป แบบนี้นะครับ เรียบร้อยได้ของมาครับ เรียบร้อยสุดยอดครับ โอเค ไปกันต่อครับป๊าบ ต่อกันทางเชื่อมนะครับผม สุดยอด ป๊าบ ป๊าบป๊าบเอ้ยผิดตรงไงขุดสิครับขุดทิ้งครับ เล่นให้ดูครับว่ามันผิดก็ต้องใช้ยังไงครับผมไม่ใช่พลาดนะครับ เป็นไง โฆษณามา ไปกันต่อ ไปกันต่อครับ มาโค้งขึ้นไป โค้งขึ้นไป ต่อไป ต่อไปเรียบร้อยสุดยอดไงครับด่านที่12ผ่านไปแล้วด่านที่13ต่อครับ ปึ๊บ ปั๊บ ต่อไปปั๊บ ต่อไปโค้งลงมาเรียบร้อยด่าน13ผ่านไปแล้วไปกันอย่างรวดเร็วครับผม ข้ามโฆษณาไปไม่มีอะไรมาก ปั๊บไปกันต่อ ไปครับ ไปกันต่อ ไป ไปต่อไป ต่อไป ขึ้นไป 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 จบไหม จบแล้วเรียบร้อย มาออกแบบถนนกันดีนะครับผม ว่ามันจะเป็นยังไงครับ มารอเรียบร้อยแค่นี้ก็เรียบร้อยครับสุดยอดถึงมันจะไม่สวยเหอะ <laughs> คราวนี้รูปมาอีกแล้วตึกมาครับ เราต้อง ต่อตึกครับต่อตึกให้สวยงามนะครับผม ไปครับ ไป อ้าว แบบนี้สิครับอ้าว ยังไงไปไม่ได้เหรอ อ๋อมันขวางทางครับอ๋อลืมดูไปว่ามันขวางทางครับผม ทำไงล่ะทีนี้ พังแล้วพังแล้ว พังแล้วพังแล้ว พังแล้ว ต่อไปก่อน ต่อไปก่อน ต่อให้ได้ก่อนครับต่อไว้ก่อนไปต่อไปเรื่อย ต่อไปเรื่อย ต่อไปเรื่อย ขอถนนอีกอันหนึ่งขอหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นเดียว เรียบร้อยแบบนี้ก็ผ่านนะครับผม สุดยอดเป็นไงไอ สิ่งปลูกสร้างนี้ห้ามไปโดนมันนะครับมันจะขวางทางเรานะครับผม ไปครับไปกันต่อ เราไปกันต่อไม่รอแล้วนะ อย่ารอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะครับไปครับ ไปกันต่อครับ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย คิดสิคิด อย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นไง ก็รออีก รออีกนี่ครับรอทางเชื่อมนะครับรอทางเชื่อม ไปเรียบร้อยสุดยอดครับเรียบร้อยครับเป็นไงด่านที่18ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้วนะครับอันนี้เราต้อง พิสูจน์การเป็น puzzle ของเรานะครับ ยังไงไปทางนี้ไหม ไปอย่างนี้ไหมโอเค ก็ ไปอย่างนี้ต่อปั๊บ ไปต่อถนนตรงนี้ ปึ๊บ จะลงมาไหม จะลงมาไหม เชื่อมต่อเลยมา ทีนี้ก็ต้องรอ ท่อมัน มาครบ มายัง ยังไม่มา ยังไม่มาครับ มายัง มาแล้ว1มาแล้ว2เรียบร้อยครับด่านที่18ผ่านไปแล้วต่อไปด่านที่19ครับโอ้ย เอาการเอาการเอางานเอาการเอางาน ปั๊บต่อไป เชื่อมต่อไป เชื่อมต่อไปเรื่อยโอ้ ต่อตรงนี้ก็ได้เป็นไง เป็นไง นี่อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้เป็นไง เหลืออีกอันเดียวเรียบร้อยสุดยอดเป็นไงเกม puzzle อย่างนี้นะครับ โฆษณาผ่านไปแล้วนะครับด่านที่20นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะทำยังไงนะครับผม โอ้โห ต้องเชื่อมต่อ เพื่อเก็บของ2สิ่งนี้นะครับเราต้องมาดูกันว่าจะไปยังไงนะครับผม เอ้ยโหดโหดมากโหดมาก เชื่อมต่อก่อนปั๊บเชื่อมแล้ว เชื่อมไปก่อน เชื่อมลงมาทางนี้ก็ได้ ยังไงครับยังครับ ต่อถนนไป อ๋อ นี่ไม่น่ามีประโยชน์ไว้งี้ว่ะ อย่างนี้ครับไป ต่อกัน นี่ครับมาต่อนี้ก่อนปั๊บ ปั๊บ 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 potato โป potato โอ้ยไม่เกี่ยวครับ มา ได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ยังไงดี ยังไงยิงไงดี ไม่เอา มา เอายังไง มันไม่ได้ดิ มันไม่ได้เก็บรอก่อนรอก่อน รอก่อนครับรอก่อน ปึ๊บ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 ไม่ได้ เก็บทิ้งไว้ ปึ๊บรอครับรอ ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องเชื่อมต่อถนน เชื่อมต่อถนนโอ้อันนี้ลืมครับอันนี้ต้องมาใส่ตรงนี้ พลาดซะแล้วอ้าวไม่พลาดครับมาใหม่ มาใหม่ปั๊บ เดี๋ยวถนนป้ามาอีกอันโอ้ยผิดครับผิดขุดหน่อย ขุดหน่อยครับ ขุดใช้เพชรหน่อยใช้เพชรหนึ่งอันครับเรียบร้อยใช้เพชรหนึ่งอันขุด ขุดทิ้งก่อน ต้องขุดอันนี้ทิ้ง ขุดอันไหนดี ที่จริงได้แล้วนะครับ กดได้แล้วเรียบร้อย ได้ของรางวัลมาด้วยสุดยอด แค่ทางไปถึงก็พอนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเกม Road Puzzle นะครับ สามารถโหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ